สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับน้องๆนะครับนานาทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ สิบสอง นะครับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคลิปนี้ก็มัดรวมสี่นอยนะครับผม ก็สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆของเราก็ ถือว่าตัววิ่งตัวรูดมานะครับเนาะถือว่ามานะครับ เมื่อวานนี้ ผมให้วิ่งเก้านะครับพี่ๆวิ่งเก้ารูดห้านะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับในรอบเฉพาะกิจเนี่ย อันนี้ผมให้ลงไม่ทันเนาะอันนี้ผมลงไม่ทันนะครับพี่ๆเพราะว่าผมลงประมาณสี่โมงกว่านะครับเมื่อวานนี้แต่ว่าผมมาสรุปผลให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ สองศูนย์หกกับห้าเจ็ดนะครับรอบเฉพาะกิจนะครับ ส่วนในรอบพิเศษนะครับแปดเก้าสี่กับห้าสองนะครับพี่ๆของเรานะครับในตัวรองรอบพิเศษที่ผมเน้นให้นะครับ นี่เลยนะครับ ทั้งวิ่งเก้านะครับทั้งรูดห้านะครับรูดห้าเข้าตรงๆเน้นๆนะครับห้าสอง นะครับถ้าใครตามในรอบพิเศษนะครับ ส่วนเก้านะครับก็เข้าไปที่เก้าสี่นะครับผม ถ้าเกิดใครวิ่งเก้านะครับ ส่วนในรอบปกติเนาะที่ผมเน้นให้นะครับเก้าสี่สองกับหนึ่งหนึ่งในรอบปกตินี้ ถ้าเกิดใครวิ่งเก้านี่มานะครับพี่มาเนาะนะครับเก้านะครับ เสียดายเก้าไปอยู่ข้างหน้านะครับเก้าสี่สอง นะครับผม ก็ถือว่าโอเคมานะครับ ส่วนในรอบ วี ไอ พี ศูนย์แปดหนึ่งกับหนึ่งเก้านะครับ อันนี้ของเราก็มาในวิ่งเก้านะครับเก้าเดินดีมากวานนี้นะครับ ก็มาในหนึ่งเก้านะครับ ก็เมื่อวานนี้ในตัวเจาะของเรามาในหนึ่งคู่เนาะในตัวรองรอบพิเศษนะครับห้าสองตรงๆเน้นๆแล้วก็ในตัววิ่งนะครับมาในสามหน่วยเลยนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่ตามนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับก็ขอนะครับฝากบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆบ้านเสี่ยงโชคนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่าที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคอยากเปลี่ยนบ้าน เสี่ยงโชคนะครับก็ลองเข้าไปในใต้คอมเมนต์ได้นะครับพี่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ของแอดเลยนะครับเนาะ ก็จะพบเจอกับบ้านคุ้มทองนาคานะครับเข้าไปสอบถามทักทายกันก่อนได้นะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนเหมือนทุกครั้งนะครับพี่ๆตัวเลขทุกตัวทำมาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆผมให้วิ่งไปที่ ผมให้วิ่งไปที่เจ็ด สายรูดผมให้ไปที่เลขหนึ่ง นะครับผม เน้นนะครับในรอบปกติ ลอง รอบพิเศษเหมือนเดิมนะครับ ในวันนี้นะครับ วิ่งเจ็ดรูดหนึ่งเน้นรอบปกติลองรอบพิเศษ สายรูดนะครับก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้านะครับผม ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ตัวเน้นตัวเจาะเนาะ สำหรับใครที่งบน้อยนะครับตัวเน้นตัวเจาะ ผมให้ไปที่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด นะครับผมแล้วก็ หนึ่งสองนะครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดสลับสายเจาะนะครับ สำหรับพี่ท่านใดนะครับที่ไม่ชอบหนึ่งนะครับอยากวิ่งเจ็ดเนาะหรือรูดเจ็ดนะครับก็ลองเอามาประกบคู่ได้นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด นะครับผมประมาณนี้นะครับ ส่วน หลักร้อยผมให้ไปที่เลขห้านะครับพี่ๆ ก็จะเป็น ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ มีแนวทางตัวเลขถูกใจพี่ๆ เอฟ ซี หรือเปล่านะครับผมเนาะถ้าชื่นชอบก็ลองพิจารณานะครับรับชมแล้วก็ตามได้นะครับก็ขอให้ปังๆนะครับเฮงๆทุกๆคนนะครับขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ารับชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ